OhoWowGood ธนาคารสินค้า สวัสดีครับ ขออนุญาต แนะนำสิ่งดีๆในวันนี้ เหรียญพลังงาน ควันตัมแพนเดน เพื่อสุขภาพที่ดี กระฉับกระเฉง มีชีวิตชีวา เพิ่ม พลังงาน ปรับปรุง การไหลเวียนของโลหิต ปรับสมดุล พลังงานชีวภาพ ให้ไหลเวียนทั่วร่างกาย ด้วยการรักษาคลื่นความถี่ของพลังงานที่เหมาะสม เหรียญพลังงาน ควันตัมแพนเดนทำให้เซลล์เม็ดเลือดมีพลังงาน และลดการก่อกันของเม็ดเลือด ช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ป้องกัน ความดันโลหิตและคอเลสเตอรอลสูง รักษาความสมดุล ประสานพลังงานชีวภาพของร่างกาย ทำให้จิตใจสงบ มีจิตใจแน่วแน่ และมีสมาธิมากขึ้น และยังปกป้องอันตรายจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เช่นคลื่นจากมือถือ บรรเทาอาการเมื่อยล้า ลดอาการภูมิแพ้ ทำให้ร่างกาย มีพลัง ทนทาน และแข็งแรง คงความเป็นหนุ่มสาว ที่ยืนยาว ในด้านความรู้ ด้านการแพทย์พลังงาน ร่างกายของมนุษย์ ซึ่งประกอบด้วย โครงสร้างทางกายภาพ และองค์ประกอบทางเคมี และจะมีสนามพลังงานที่เรียกว่า สนามพลังงานชีวภาพ ที่มีความสำคัญต่อชีวิต หรือที่จีนเรียกว่า ชีเป็นพลังงานที่ทำให้ร่างกายและจิตใจ มีสุขภาพดี กระฉับกระเฉง มีชีวิตชีวา หลักการทำงาน และองค์ประกอบของเหรียญพลังงาน ควันตัมแพนเดน ปล่อยรังสี ฟาอินฟราเรด เพิ่มการไหลเวียนของเหลวและโลหิต ในร่างกาย อีกทั้งยังประกอบไปด้วย เจอร์เมเนียม ปล่อยพลังสเกลลาร์ และไอออนลบ ปรับสมดุล สนามพลังงานชีวภาพ ให้ไหลเวียน ทั่วร่างกาย ลักษณะและวิธีใช้ เป็นเหรียญวงกลม ขนาด สี่คูณสี่ เซนติเมตร สวมเป็นสร้อย ใช้แทนจี้ คล้องคอ และอาจนำไปวาง หรือห้อย ตามส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น หน้าผาก ท้อง หรือใส่เหรียญในถุงเท้า แล้วสวมถุงเท้า ให้เหรียญอยู่ใต้ฝ่าเท้า ก่อนเข้านอน หรือใส่ไว้ ในกระเป๋ากางเกง ใกล้อวัยวะเพศ ชายหรือหญิง ทำให้การหมุนเวียนโลหิต บริเวณอวัยวะส่วนนั้นๆ ดีขึ้น หรือที่หลายคน เรียกว่า เหรียญพลังงาน shockwave หลักการใกล้เคียงกับการทำ shockwave ในคลินิกเพศชาย หรือวางไว้ในตู้เย็น จะทำให้อาหารสดได้ยาวนานขึ้น สนใจสั่งซื้อ หรือเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อผู้แชร์ลิงก์นี้ให้คุณ